อ่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะหญิงไทยในสวีเดน สุขใจไลฟ์ชมนกสวีเดนค่ะ ที่นี่ลู่เรียวสวีเดน นี่ก็คือนกดุมฮารันนะคะ ก็ ฐานกุ๊กแซ สุขใจและชมนกสวีเดนค่ะ ที่นี่ลู่เรียวสวีเดน
Vad gör?
นกเนิร์ดแวกกันนะคะ เนิร์ดแวกกาดุมฮาระนกทันทีตะ ท่าน มองอะ ฟีนนะ สวยงามนะคะ สุขใจไลชมนกสวีเดนค่ะ ที่นี่รู้เร็วสวีเดน มาแล้วมาแล้วค่ะ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกน้อยสวยงาม อากาศลบสิบสามองศานะคะ วันนี้ขอบพระคุณหนึ่งเลิฟหนึ่งไลค์นะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกับห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ เวลาท้องถิ่นสวีเดน ขอบพระคุณทั้งสิบห้าท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็หนึ่งไลค์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเดมอนเอ็กซ์ ยี่สิบสี่
Hallå!